สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านครับผม ครับวันนี้จะปามาใส่ตุ้มเย็นนะครับผม ครับ ตุ้มซิปหลังเหมือนเดิมนะครับ เหยื่อวันนี้ผมเลือก เป็นเหยื่อ เหยื่อเขียด สับเหมือนเดิมนะครับ พอดีเขียดมันจะหาง่ายกว่าหอยนะครับเนาะ พอดีทาง เอฟ ซี อย่างก็เปิ่นแนะนำมาว่าลองเอาหอยเชอรี่ใส่นะครับเนาะพอดี หอยผมเสาะมาได้นะครับเขียดมันหาง่ายกว่านะครับ หอยที่จริงก็มีอยู่นะครับเนาะพอดีบ่ได้มีเวลาเสาะนะครับ เขียดนี้จะหาง่ายกว่าก็เลยเอา เป็นเหยื่อเขียดนะครับเนาะนะครับ มาใส่นะครับเนาะ ผมจะใส่นะครับ หมายนี้นะครับเนาะ เดิน ตรงไปนี่เลยนะครับ ใส่ซิปหลังมาได้นะครับผม เริ่มใส่หลังแรกเลยนะครับผม นะครับ ผมอาจจะเอาวางนะครับ วางไว้ แบบอิ่มได้นะครับน่าจะบะ น่าจะบะขวด ขี้ดินขี้เปอะทับแล้วนะครับ นะครับ ลองใส่แบบนี่พอนะครับกำวางกำวางพอนะครับเนาะ นะครับ อันนี้ก็ใส่ไปแล้วทั้งหมดเก้าหลังนะครับผม อันนี้หลังสุดท้ายนะครับ หลังที่สิบนะครับ ผมสตีก่อน นะครับ หลังที่สิบ หน้าเพิ่มหน่อยนะครับ นะครับหลังที่สิบ หลังสุดท้ายนะครับ ผมก็จะวางไว้อิ่มได้นะครับ มันน่า ถ้ามันมีมันน่าจะเข้าอยู่นะครับ นะครับ ทั้งหมดสิบหลังนะครับผม นะครับ นี่ก็ชมบรรยากาศ ตอนแรงนะครับเนาะ นะครับบรรยากาศตอนแรง ครับเดี๋ยววันพุธมาเจ้านะครับเนาะ เอามาใจกันดูนะครับว่าจะมีเยียนเข้ากอนะครับผม ทั้งหมดสิบหลังนะครับผมครับวันพุธมาเจ้าป้ากันครับผม สวัสดีตอนเจ้าครับผม ครับเดี๋ยวเราไปเริ่มใจ ตุ้มเก็บตุ้มกันเลยนะครับ แดดพอออกแล้วครับ เดี๋ยวมาลองดูพอพอดูนะครับเนาะว่า หมายนี้จะมีเยียนนักกอนะครับจะมีนักจะมีน้อยนะครับผม ครับ เดี๋ยวผมเสาะตีลงกันนะครับ แต่ว่าผมลงตรงไหนนี่ นะครับ <coughs> แต่เพนะครับ นะครับแต่ว่าผมใส่คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรุ่นกันเลยนะครับผม ว่าจะ ได้กี่ตัวนะครับ รุ่นหลังแรกนะครับผม เออ <coughs> หลังแรก ก้นไปแล้วครับ ล้มไปละ พอมีตัวก็ เออมันมีนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ หลังแรก บ่มีนะครับ หลังที่สอง ไปดูหลังที่สองนะครับ ผมไม่ได้เอาดินปกสักกำนะครับ มันก็เลยล้ม มันก็เลยก้นนะครับผม หลังที่สอง นะครับท่านผู้ชมครับ ก้นเหมะ ล้มเหมะ นี่ก็บ่มีครับผม หอยเข้านะครับ หลังที่สองมาเข้า ไปดูหลังที่สาม พอหลังที่สามนี่จะมีตั๋วก่อนนะครับ หลังที่สามนี่เป็นไงครับ อืมบ่มีครับท่านผู้ชม บ่มีแฮก้าครับเย็นแถวๆนี้ หลังที่สาม หลังที่สี่ผมอยู่ไหนเอ๊ะ ยังมันล้มหมดเลยครับ แปลก หลังที่สี่ บ่มีตัวนะครับ <coughs> หลังที่สี่หลังที่ห้า หลังที่ห้าผมอยู่ตรงไหนเนี่ยครับ อ๋อหลังที่ห้าอยู่นี่ครับ <coughs> หลังที่ห้านี่เป็นไงครับ เออบ่มีนะครับผม หลังผ่านไปละ บ่มีตัวเลยนะครับ หลังที่ห้า หลังที่หก หลังที่หกผมอยู่ไหนเนี่ย นี่ครับ เอ๊ะมันอย่ามาล้มหมดเลยนะครับ หลังที่หกก็บ่มีตัวนะครับ ก็สงสัยต้องได้เอาดิน ใส่ตัวแล้วนะครับต้องเอาดินโปะมันนะครับ ถึงจะบล้ม ไปหลังที่เจ็ดเอ๊ะนะครับ ล้มหมดก้นก้นหมดนะครับเนี่ย เจอก็ยังอยู่ยังเก่าอยู่นะครับ ทำไมมันก้นนี่เนาะ หลังที่ แปด หลังที่แปดนี่อยู่ตรงไหนนะครับ ไปดูก่อน นี่ครับ กดหมดเลยลงหมดเลย โอ้นะครับท่านผู้ชมครับ ได้นี่หนึ่งตัวแล้วนะครับ หลังที่แปด นะครับก็ตัวใหญ่อยู่นะครับ มาแล้วครับแต้มแรกนะครับผม นะครับ หลังที่แปดนะครับ ไปดูหลังที่เก้านะครับผม หลังที่เก้าผมอยู่ ตรงไหนอ่าหลังที่เก้าผมอยู่ตรงนี้นะครับ เออหลังที่เก้าก็บัดหมีนะครับ หลังที่เก้าบัดติดนะครับบัดเข้า อ่ะไปดูหลังสุดท้ายนะครับผม หลังสุดท้ายผม อยู่ตรง หลังสุดท้ายผมอยู่ตรงไหน หลังสุดท้ายหลังที่สิบ อ๋ออยู่ปูนนะครับ หลังที่สิบ เนี่ยครับ หลังสุดท้ายนะครับผม เออเออบะหมี่นะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ หลังสุดท้ายนะครับ อ่า นะครับผมก็ใส่ตั้งแต่นี้ไปปูนนะครับ ได้อยู่หนึ่งตัวนะครับผม ครับ ตุ้มทั้งหมด สิบหลังนะครับผม นี่ ได้อยู่ตัวเดียวนะครับผมได้ตัวเดียวนะครับ นะครับผม ใส่ตุ้มผมกำว่างกำว่างได้นะครับมันน่าจะผิดพลาดในเรื่องของมันต้องควัดดินใส่ตัวนะครับเนาะ หรือว่าต้องป้องข้างบ่ให้ตุ้มมันก้นบ่ให้ตุ้มมันล้มเนี่ยนะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวเตือนหน้าแก้ตัวใหม่นะครับเนาะครับ ลองพอแล้วว่าจะได้เพิ่ม ได้นักกว่าเก่าก่อนนะครับเนาะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากผู้ชมทุกท่านตัวนะครับเนาะหากชอบคลิปที่ว่าสว่าหากินแบบอีนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันตัวนะครับเนาะเดี๋ยวเตือนหน้า จะไปไหนเนี่ยก็ฝากรับชมฝากติดตามทำกำนะครับเนาะแล้วก็ขอขอบคุณ ทุกกำลังใจที่ตั้ง เอฟ ซี ส่งข้อความตักมาหากันนะครับเนาะก็ผมขอขอบคุณเจ้านักนะครับ ครับก็เดี๋ยว เดี๋ยวหน้าคลิปหน้าปะกันใหม่นะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม